สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะมาพ้อกัน ในอารมณ์ที่แบบว่าหยังล่ะ <laughs> เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเครียดๆเนี่ยนิดนึงนะคะ สิมาเล่าให้พี่ให้น้องฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ้าเห็นคลิปคุณย่าแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามนะคะ ตัวหนังสือสีแดงๆนะพี่น้อง ตัวหนังสือสีแดงๆที่เขาเขียนว่าข้างใต้คลิปนะคะ ติดตามนะ พี่น้องกดเลยนะคะ และคนก็จะขึ้นตัวหนังสือสีดำว่าติดตามแล้วนะคะ พอติดตามแล้วอย่าไปกดมันอีกได้บัดที่นี่ บ่ต้องกดเด้อ คลิปต่อไปนะคะ มันก็สิเด้งขึ้นนะคะ มันก็สิเด้งขึ้นหน้าจอเฮานะ ก็สิเห็นนะคะ ผู้เฒ่าเว้าหลายจังซี่ล่ะ พอนั้นพี่น้องก็เปิดเบิ่งปั๊บนะคะ ก็สามารถกดไลค์ได้นะคะ หรือว่ากดหยังล่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่ากดแชร์ได้นะคะ แต่ว่ากดติดตามบ่ต้องไปกดนะคะ เด้อ <laughs> กดเทื่อเดียวนะคะ สำหรับโทรศัพท์ต่อหนึ่งเครื่องนะคะ ก็คือกดครั้งเดียวนะคะ โอ้ย อยู่ซื่อบ่เป็นผู้เฒ่านี่ก็ได้ อันนี้มันสิตกนะคะ มื้อนี้นะคะ คุณย่าอันจะมาเว้า จะมาเล่าเรื่องนะคะ เล่าเรื่องเป็นชีวิตจริงนะคะ พี่น้อง เล่าเรื่องให้พี่น้องฟังนะคะ เป็นชีวิตจริงของระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดอะ ความเห็นแก่โตนะคะ ความเห็นแก่โตบางครั้งนี่อาจจะตั้งใจบ่ หรือว่าบ่ตั้งใจก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าเป็นสองครอบครัวเด้ เป็นสองคู่นะคะ มื้อนี้คุณย่าได้รับข่าวสารโตมาใหม่นะคะ ก็เลยมาคิดย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังภาพอดีตที่มีหมู่นะคะ ก็เป็นคล้ายๆเดียวกัน แล้วก็เลยสองคู่เดี๋ยวมันคล้ายๆกัน คุณย่าก็เลยมื้อนี้เก็บมาเว้าให้พี่น้องฟัง เป็นอุทาหรณ์นะคะ เตือนใจ อุทาหรณ์ มันเป็นเรื่องหยังล่ะ เรื่องที่คุณย่าสิเล่ามื้อนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับใกล้โตมากนะคะ ก็คือโรคที่หยังล่ะ โรคที่บ่ทันได้มียารักษาพี่น้อง แต่ว่ามียาต้านนะคะ ยาต้านสามารถให้ดำรงชีวิตนะคะ ดำรงชีวิตแบบใดล่ะ คือคนปกตินะคะ เฮาเบิ่งกะบ่ได้แตกต่างจากเฮานะคะ คือคนปกติเฮาบ่สามารถแยกแยะออกได้นะคะ นั่นก็คือโรค HIV นะคะ หรือว่าโรคเอดส์ แต่ก่อนโรคเอดส์เนี่ยเป็นโรคที่น่าเกลียดนะคะ เป็นสังคมรังเกียจผู้ใดเป็นโรคเอดส์ โอ้ย ขี้เดียดเขาเจ้าว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้นะคะ การแพทย์นะคะ เข้ามาสู่ชุมชน เข้ามาสู่หมู่บ้านนะคะ และก็มาแนะนำนะคะ ให้พี่ให้น้องได้รู้จักกับว่าโรคเอดส์นะคะ เป็นโรคที่หยังล่ะ ร้ายแรงจริงนะคะ รักษาไม่หายจริง แต่เขามียาต้านนะคะ และก็บ่สามารถที่สิแพร่เชื้อได้โดยการกินข้าวนำกัน กินน้ำร่วมแก้วจั่งซี้เนาะ แต่ก่อนอุ้ย เห็นเขาเจ้าเป็นโรคเอดส์ เพิ่นมากินน้ำเพิ่นก็เทถิ่มจั่งซี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เป็นแล้วนะคะ คือ HIV นะคะ เฮาสามารถอยู่ร่วมกับสังคมไทยได้ แต่ว่าที่คุณย่าสิมาเล่ามื้อนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหยังล่ะ เกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่คุณย่าได้สัมผัสได้รู้จักมาตั้งแต่ ใดมาแล้วนะคะ สิเล่าเรื่องนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนรู้จักกับคุณย่านี่แหละนะคะเธอ บ่แต่งงานนะคะจนกระทั่งอายุ40ปีนะคะบ่แต่งงานเด้บ่แม่นเธอหน้าตาขี้ร้ายเด้พี่น้องเธอหน้าตาดีนะคะงามเป็นคนผู้งามแต่ว่าแปลกที่ว่าเธอบ่แต่งงานผู้ใดมา ขอเธอก็บ่แต่งงานนะคะ บัดที่นี่ พอ อายุได้40 41 42ปีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่หยังล่ะที่มา เขามาหาเขามาในชีวิตของนางนั่นล่ะ ทุกคนในกลุ่มในหมู่บ้านเขาเจ้าก็ช็อกหมดเนาะว่าเอ้าเธอเป็นหยังคือจังโอเคจังซี่นะในวัยที่40กว่าปีล่ะตั้งแต่กี้เขาเจ้ามาขอเธอก็บ่อยากได้จังซี่นะ ไปกระแปลก ที่แน่ๆก็คือผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือผู้ชายคนแรกของเขาก็คือผู้บ่าวเก่าเพิ่นนั่นล่ะว่าง่ายๆซะผู้บ่าวเก่าที่เคยมากันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะแล้วก็หนีไปได้เมีย ไปได้เมียอยู่ต่างจังหวัดประมาณนี้นะบัดพ่อ ผ่านไปได้20ประมาณ20กว่าปีนะคะกลับขึ้นมาอยู่บ้านนะคะเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นน่ะเลิกลากับเมียแล้วนะคะก็เลยคิดฮอดผู้สาวเก่าก็เลยมาแต่งงานจะมาขอละมาขอแต่งงานกับเธอนะคะเธอก็ยินยอมเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังล่ะเพราะว่าความฮักที่เธอมีให้ผู้ชายคนนี้น่ะบ่สามารถเฮ็ดเปลี่ยนแปลงได้จังซี่นะสิมีร้อยคนพันคนเข้ามาในชีวิตนางก็บ่ยอมตกลงบ่ต้องตกลงปลงใจกับไผนะคะเพราะว่าจิตใจเธอมันเป็นหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่ารักแรกพบกับว่าแม่นเนาะแล้วก็เป็นผู้ชายคนเดียวนะที่เพิ่นมักประมาณนี้นะเพิ่นก็เลยอยู่กินกันมานะคะอยู่กินกันมา ใช้เวลาอยู่กินกันมาหลายปีเด้พี่น้อง หลายปีนะคะแต่ว่า คู่นี้เขาเจ้าสิบ่มีลูกนำกัน สิบ่มีลูกนำกันนะคะสำหรับคู่นี้ก็บ่ฮู้ว่าผู้ชายเป็นหมันหรือว่าผู้หญิงเป็นหมันนะคะ พูดถึงว่านะคะการมีชีวิตคู่เนาะ การป้องกันนะคะการป้องกันบางคนนี่ยังบ่ทันได้พร้อมแม่นบ่พอแต่งงานกันปุ๊บยังบ่พร้อมนะคะที่สิมีชีวิตคู่เขาเจ้าก็ต้องใช้หยังล่ะหนึ่งนะคะฉีดยาคุมกำเนิดแม่นบ่พี่น้องนะคะ กินยาคุมจังซี่ฉีดยาคุมจังซี่หรือว่า ป้องกันเขาเจ้าเอิ้นว่า save เจ้าของเนาะ save เจ้าของไว้ดีนะคะป้องกันนี่ถ้าคือจังหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่าใส่หยังก็ใช้ถุงยางอนามัยนะคะใส่ถุงยางอนามัยที่ save โรคภัยไข้เจ็บนำจังซี่เนาะโรคภัยต่างๆที่เฮาบ่สามารถกลั่นกรองออกมาได้นะคะ อันนี้สามารถ เอามาไว้ป้องกันได้นะคะอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่า เสพเซ็กนะคะ โดยการใช้ถุงยางอนามัยแต่ว่าเขาเจ้ามาพ้อกันในวัย 40 แล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ป้องกันนะคะ การป้องกันไม่มีสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนี่เขาเจ้าจริงใจอีหลีเขาเจ้าก็คือต้องการอยากมีลูกนะคะ ในวัยนี้แล้ว แต่ว่าจั่งใดล่ะ อยู่นำกันหลายปีก็ยังบ่ทันได้มีลูกนะคะ บัดทีนี้ต่อมานะคะ อยู่นำกันประมาณได้เกือบ 10 ปีนะคะพี่น้อง เกือบ 10 ปีเด้นะคะ อาการก็เริ่มเกิดจากผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายนี่คือลาวนี่สิประมาณว่าเป็นไข้นะคะ เป็นไข้ เป็นเจ็บท้อง เป็นไข้ ท้องร่วงนะคะ ลาวสิเป็นบ่อยๆ เอ็ดอิดออดๆ แต่ว่าก็บ่ยอมไปหาหมอนะคะ ผู้เมียนี่รบเร้านะคะ สิให้ผัวนี่ไปหาหมอ แต่ว่าผู้ผัวนี่สิบ่ยอมไปหาหมอนะคะ เป็นจั่งใดก็บ่ยอมไป จนกระทั่งนะคะ ลาวเป็นแฮง ลาวเป็นแฮงคือลาวบ่สามารถที่สิต้านได้แล้วนะคะ บ่สามารถที่สิบอกเมียได้แล้ว เมียก็เลยจัดการไปหาหมอนะคะ พอไปหาหมอปุ๊บนะคะ หมอเขาเจ้าก็ตรวจนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ตลอดเลยพี่น้อง กระเพาะขึ้น หมอก็ตรวจนะคะ ตรวจไปพ้อนะคะ ผู้ชายนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าเจาะไขสันหลังเนาะ เจาะไขสันหลัง ไปพ้อว่าผู้ชายนะคะเป็น HIV นะคะ และก็เป็นมาหึงแล้วนะคะ เป็นมาโดนแล้วนะคะ เป็นมาหลายปีแล้วก่อนที่สิมาแต่งงานกับนางนะคะ อันนี้คือความฮักที่ผู้ชายที่มอบให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ <laughs> โดยการหยังล่ะ เอามูลมาให้นะ <laughs> เอามูลมาให้ผู้สาวเก่านะ โอ้ย ตอนนั้นนะคะ นางช็อกมาก นางช็อกหลาย ช่วงนั้นมันจะบ่มียา ช่วงนั้นยังบ่ทันได้มียาต้านนะคะ ยังบ่ทันได้มียาต้าน มีแต่ว่ามันเป็นหยังล่ะ มันเขาเจ้าเอิ้นว่ายายังแพงเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เริ่มต้นของโรคนะคะ ไผก็ย้าน ไผก็ โอ้ย รังเกียจไปทางใด พอฮู้ปุ๊บนะคะ บัดทีนี้ก็สาวไปฮอดหยังล่ะ เบื้องลึกเบื้องหลัง ก็คือผู้ชายคนนี้นะคะ ไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งนางหยังก็ เมียของลาวนะคะ ก็ลาวเฮ็ดงานประมาณร้านอาหารนะคะ ก็เลยป่วยนะคะ นางก็เลยตาย แต่ว่าลาวตั๋วมาตั๋วผู้สาวเก่านี่ว่าอันปะกับเมีย ที่จริงบ่แม่นนะคะ เขาเจ้าตายด้วยโรคเอดส์นะคะ บัดทีนี้ก็เลยติดกันมานะคะ ติดกันมา โอ้ย โดนตัวพี่น้องหลายปีนะคะ หลายปีผู้ชายก็ตายไปเด้ ผู้ชายตายไป แต่ว่าผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าเอิ้นว่า อันภาษาบ้านเฮาเขาเจ้าสิเอิ้นว่าผู้หญิงนี่นางตายเป็นหยังล่ะ อุ้ย เพราะได้ถ่ายเลือดทุกเดือน ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นความเชื่อของพวกเฮาเนาะ แต่ว่าบ่แม่นความเชื่อของทางการแพทย์นะคะ ทางการแพทย์ก็คือต้องได้รับยานะคะ บัดทีนี้นางก็รู้แล้วก็ช็อกเนาะ ช็อกแล้วก็เริ่มทรุดเลยนะคะ อาการก็ทรุด ทรุดลงเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมื้อสุดท้ายนะคะ ของการ ของการหยังล่ะ ของการป่วยนะคะบ่แม่นตายเด้ตอนนี้ยังบ่ตายนะคะคือช็อกไปเลยญาติพี่น้องก็พาไปหาหมอนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่ารับยาต้านไหมว่าซั่น ซึ่งตอนนั้นนะคะถ้าผู้ใดรับยาต้านนะคะยาต้านหรือว่าอันไปรับปากกับคุณหมอนี่ไปเว้ากับคุณหมอว่าเป็นนี่รับปากว่า รับหยังก็เขาเจ้าเอิ้นว่า รับสารภาพว่าเจ้าของเป็นเนี่ยอู้ยเป็นอีหยังที่อายนะคะอายพี่อายน้องเข้าสังคมบ่ได้ บ่ได้ตายย้อนโรคที่เป็นดอกพี่น้องบ่ได้ตายย้อนโรคเอดส์นะคะแต่ว่าตายย้อนหยังล่ะตายย้อนความที่แบบว่า มันอยากอายมันสู้เขาเจ้าบ่ได้ประมาณนี้นะสังคมอุ้ยสายหูสายตาไปทางไหนเขาเจ้าก็จ้องแนมจังซี่เธอก็เลยบ่อยากปัวเจ้าของก็เลยอยากปล่อยให้เจ้าของตายนะคะมื้อนั้นมื้อสุดท้ายที่เธอสิซอกไปนะคะคุณหมอถามนะว่าให้คุณหมอซอยบ่ให้คุณหมอซอยบ่รับยาบ่ตอนนั้นมันมียาต้านอะไรเด้พี่น้องนะคะเธอก็เลย บอกว่าโอเคว่าซั่นคุณหมอก็เลยซอยหมอเก่งขนาดนะคะพี่น้องหมอเก่งนะคะโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนี่แหละแต่ว่าเพิ่นเก่งนะคะรับยาต้านมาเธอก็อยู่มาได้หลายปีเด้พี่น้อง รับยาต้านอยู่ปกติเลยนะคะผิวพรรณนี่สวยนะคะผิวพรรณนี่งามผิวพรรณนี่เบิ่งบ่ออกเลยล่ะว่าเป็นเกี่ยวกับอีหยังนะคะ บัดทีนี้อยู่ต่อมาได้หลายปีนะคะเธอก็เริ่มอาการก็แข็งแรงขึ้น ก็ได้ไปทำงานนะคะไปทำงานมันเป็นกงกรรมกงเกวียนบ่หรือเป็นจังใดก็บ่ฮู้นะคะเธอเป็นคนหน้าตาดีเนาะก็ไปทำงานเป็นสาวเสิร์ฟนะคะอยู่เป็นแม่ครัวเนาะบ่แม่นสาวเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารนะคะแล้วก็มีผู้ชายหลายคนนะคะมาติดพันซึ่งผู้ชายที่มาติดพันมีแต่ระดับบิ๊กๆเด้พี่น้องมีแต่ระดับครูบาอาจารย์นะคะระดับผู้บริหารนะคะที่มาติดพันกับเธอเพราะว่าเธอเป็นคนงาม แต่ว่าเธอบอกเขาเจ้าทุกคนเด้ว่าเธอเป็นโรค HIV แต่ว่าผู้ชายนะคะเขาเจ้าสิบอกว่าเป็นเหตุผลของผู้หญิงนะคะที่กลัวจะถูกข่มขืน ก็เลยเฮ็ดให้หยังล่ะให้โรคนี่นะคะมันแผ่ออกไปโดยที่เธอบ่ได้ตั้งใจ อันนี้นะคะ เธอเล่าให้ฟังนะคะมีผู้ชายโอ้เป็นประมาณ 30-40 คนผู้เด้นะคะที่มาติดพันกับเธอประมาณนี้แต่ทุกคนเขาเจ้าก็มีเมียนะคะมีครอบครัวที่สิดูแลคือกันแต่ว่าก็มาอยู่กับเธอแล้วก็ นัดประมาณว่าไปแพร่เชื้อนั่นแหละ ไปแพร่เชื้อติดต่อกันนะคะซึ่งผู้หญิงนะคะผู้ที่อยู่บ้านนะคะผู้เป็นเมียนี่บ่รู้อีโนอีเนอีหยังเลยนะคะพี่น้องบ่ฮู้นะคะว่าผัวไปซ้ำซ้อนว่าผัวไปเฮ็ดอีหยังมานะคะเจ้าของนอนอยู่เฮือนก็สิว่าอันผัวไปทำงานก็สิว่าผัวบริสุทธิ์มาจังซี่นะการป้องกันไม่มีนะคะบ่มีเพราะว่าหยังล่ะเพราะว่าความซื่อสัตย์ต่อสามีแต่ว่าสามีนะคะผู้ชายนี่ส่วนมากนี่เขาเจ้าสิประมาณว่าคิดว่าเจ้าของนี่คือเป็นคนที่ถูกที่สุดนะคนที่แบบ ผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงนะคะหาเงินเลี้ยงครอบครัวจังซี่สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้จังซี่นะแต่ว่าผู้หญิงนะคะอยู่บ้าน อยู่บ้านถ้าใช้เงินนำผัวประมาณ <laughs> ก็เลยรับไปเต็มๆนะคะ มาที่นี่ พอถึงจุดที่สุดนะคะถึงจุดอวสานกับว่าแม่นนะคะปิดตำนานของเธอเธอคิดได้นะคะตอนนี้เธอไปบวชชีนะคะพี่น้องคิดได้ว่าเจ้าของนี่เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมมาหลายนะคะความตั้งใจที่เฮ็ดก็บ่แม่นอื่นได้ผูกใจเจ็บจากสามีเจ้าของแม่นบ่ก็เลยไปแพร่สามีคนอื่นไปแพร่ตันต่อๆไปคุณย่าคิดว่าน่าสิประมาณเป็นพันเป็นหมื่นพุ่นล่ะ เพราะว่ามันติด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 ต่อๆกันไปผู้ชายเหล่านั้นเขาเจ้าก็บ่ได้รู้โตเด้ว่าเขาเจ้าเป็นนะคะจนพุ่นละถึงว่าละหยังล่ะเขาเจ้าเจ็บป่วยพุ่นละพอเข้าโรงพยาบาลแล้วจังได้ตรวจเลือดจังสิได้ฮู้นะคะว่าเป็นอีหยังนะคะบัดนี้หลังจากนั้นนะคะเธอก็บวชในวัย50กว่าปีนะคะแต่ว่าเธอก็รับยาและก็บวชก็อิหยังก็เพิ่นว่า เป็นกรรมว่าซั่นเป็นกรรมเก่าอะถ้าคิดจังซั่นมันก็เฮ็ดให้สบายใจเลยพี่น้องเนาะ เธอก็ ภาวนานะคะเวลาเฮ็ดบุญนะคะก็อิหยังก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะที่ได้ร่วมก่อกันมาว่าซั่น <laughs> คุณย่าก็เลยพอมาเบิ่งอีกเรื่องนึงนะคะ มื้อนี้นะคะมาเบิ่งก็เป็นเรื่องที่คล้ายๆกันนะคะที่ผู้ชายที่เขาเจ้าสิมั่นใจในตัวเองหลายก็คือสิบ่ค่อยเชื่อนะคะที่ผู้หญิงเว้านี่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเป็นโรคเอดส์จังซี่เขาเจ้าเป็น HIV นะพี่นะ พี่จะนอนกับหนูไม่ได้นะพี่ต้องใช้ถุงยางอนามัยนะอุ้ยเพิ่นบ่ได้ใส่ตัวพี่น้องไม่หรอกน้องว่าฉันพี่ชอบสุด <laughs> เพิ่นสิว่าประมาณนั้นนะคะก็เจ้าก็ปั่นมูลในตัวเนาะ ก็เจ้าก็แบ่งมูลให้ <laughs> ก็รับมูลไปเต็มๆนะคะ เอาไปปั่น อันเมียตัวเอาไปปั่นลูกแหละถามคนลูกเด็กก็ดีอยู่เนาะคุมื้อนี้เนาะลูกเขาเจ้าสิบ่ค่อยได้กินนมแม่นะคะเขาเจ้าจะเลี้ยงนมนั่นก็น่าสิ บ่เป็นอีหยังนะคะและก็ถ้าได้รับการดูแลจากแพทย์นะคะก็น่าจะบ่เป็นอีหยังแต่ว่าทั้งนี้แล้วก็ทั้งนั้นนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องซอยกันป้องกันทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงฮู้ว่าเจ้าของเป็นก็บ่ต้องแพร่เชื้อนะคะผู้ชายก็ฮู้จักว่าเจ้าของขี้ดื้อก็ฮู้จักป้องกันนะคะถ้ามีลูกมีเมียอยู่ก็ฮู้จักป้องกันเจ้าของนะคะ บ่หรือว่ากับคนอื่นบ่ป้องกันป้องกันกับเมียซั่นบ่ <laughs> สิว่าเป็นจังซั่นนั่นคือตลกกับเจ้าว่าเนาะ อันทำไมล่ะพี่ว่าซั่นเวลาพี่อยู่กับหนูทำไมพี่ชอบใช้ป้องกันใช้ถุงยางอนามัยพุ่นว่าที่กับคนอื่นไม่เห็นใช้เลยพุ่นน่ะโอ้ยก็ข่อยรังเกียจเจ้าว่าซั่น <laughs> ก็ขี้เดียจคนอื่นบ่ขี้เดียจขี้เดียจเมียเจ้าของนะคะ อันนี้ก็ อัน ก็เป็นเรื่องตลกนะคะ จะเล่ามา อ่ะ เป็นคลิปที่แบบว่ามื้อนี้นะคะ เป็นเรื่องที่หยังล่ะ อยากเครียดๆ จักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ พี่น้องอย่าลืมเด้อนะคะ คบกับใครก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ ที่บ่แม่นเมียเจ้าของหรือบ่แม่นผัวเจ้าของนะคะ เจ้าของก็ต้องรู้จักป้องกันนะคะ เพราะว่าคุณจะบ่รู้นะคะว่าเขาดื้อกับอันหยังนะ เขาดื้อกับคุณได้ เขาก็ต้องดื้อกับคนอื่นได้นะคะ เซฟเจ้าของเด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้นะคะ เป็นมาแล้วนี่รักษาบ่ได้หายเด้อ บ่ได้มียาอันฆ่าเชื้อเด้อ อันโรคเอดส์นี่ แต่ว่ามีแค่ยาต้านนะคะ ตอนนี้ เนาะ คลิปนี้เอาส่ำนี้นะคะ สิเมือแล้วเด้ บัดทีนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดติดตามคุณย่าเด้อนะคะ ช่องผู้เฒ่าเว้าหลายนะคะ กดติดตามอย่าลืม เป็นตัวหนังสือสีแดง ผู้ใดบ่ทันได้กด กดนะคะ แต่ผู้ใดกดติดตามแล้วบ่ต้องกดนะคะ นะ <laughs> มันสิแล่นเข้าแล่นออก อุ้ย คุณย่าละเบิ่งยอดยามใดละตื่น <laughs> ยามนั้น อันกดเข้ากดออก บ่ต้องแล่นเข้าแล่นออก กดติดตามเทื่อเดียวเลยก็แล้วนะคะ แต่ว่ากดซับสไครบ์ได้นะคะ หรือว่ากดถูกใจนะคะ พี่น้องสามารถกดแชร์ได้นะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ มื้อนี้เมือสะก่อนเด้อ ดูแลสุขภาพนะคะ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขหลายๆ สวัสดีค่ะ